มึงนอนหลับนำหลานบ่
สวัสดีครับ แซ่บหลายพี่น้อง
ทั้งแสบทั้งร้อน
สวัสดีพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official มื้อนี้โอ้ยคุ้มค่าอีหลีมาขอบคุณเจ้าภาพเด้อครับ
ขอบคุณเจ้าภาพ
เจ้าภาพใหญ่เพิ่นครับ อาจารย์สมหวังนะครับ
เจ้า เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต
เมื่อคืนนี้เพิ่นไปโคราชเพิ่นได้อัน
ติบ
เพิ่นหมานเตียบเพิ่นได้มาเลี้ยงกัน
ติปหลาย นะครับ โอ้ยขอบ
เพิ่นเอิ้นหยังก่อนเอิ้น
คุณ
เจ้า
แก้วฮ้อน
แจ่วฮ้อนเอ้ยอย่าเป่าได้ มันสิเสียชื่อพุ่นอืมโพดโพหมูโม่แต่
แซ่บเสด็จ
ได้ติปมาได้หลายเติบนะครับเมื่อคืน
ได้ติปมาสี่สิบบาทได้เลี้ยงแก้วฮ้อนหมู
แต่น้ำจิ้มก็บ่ได้อยู่
แต่น้ำจิ้มก็หกสิบปุ่น
<laughs> น้ำจิ้มหกสิบบ่ได้นี่ อืมข้างเพียนแกงผักหวานใส่ไข่มดแดง
เต้มดแดง อันนี้กุ้ง
ก้อยกุ้งนะครับ
กุ้งกวะ
อืม
โอ้ยินแล้วพ่อฮ้อน
ห่อนเนาะ
ฟังเอาบรรยากาศคือคือฝนที่ตกนี่แหละ
คือเอาฮะ
จะบอกพัดลมอัน
อืม
ฮ้อน
โต๊ะมาตั้ง
มาเด้อพี่น้อง
อืม
ทั้งแสบทั้งฮ้อน
แต่ว่ามันแสบดีเด้
แม่น
สมแก้วฮ้อน ฮ้อนกว่าเก่า
นี่แหละก็ตั้งไว้เขาเอิ่นหยัง
มืออื่นมืออื่นนะพี่น้องเด้อมืออื่น มืออื่นอยู่อันอุดรธานี
บ้านเลื่อม
อืมบ้านเหลื่อม
เป็นยังจะว่ามันเหลี่ยมมันเหลี่ยมเจีย
หืม
มันเหลี่ยมเจียบ้านเพิ่น
แล้วก็
อยากอยู่เลยได้ปะ
เขาจะได้พอมืออื่นเนาะ เหลื่อมมือเหลื่อมก็ได้
เหลี่ยมบ่เหลี่ยมก็เห็นมืออื่นนี่ล่ะ
แม่น มื้อนี้เขาก็พักผ่อนให้เต็มที่
ตักใส่แหหน่อย
เพราะว่าเขาออกงาน ไปหลายมื้ออยู่เนาะ
บ่ใช่ถ้วยเดี๋ยวสดเด่น
เอาผักไหมผักผักผัก
กินเลยกินเลย ส่วนป้าพี่น้อง ขอบคุณอาจารย์สมหวังกับเมยดูกเด้อ ดึกเฮา มื้ออื่นหากินบ่มีเลย
บ่มี
<laughs> มีแต่แจวบ่
แต่แก้วบองบอกแก้วบองยังอยู่เด้อท่านเคยอยู่ปลุกนั่น
ปาดเอาไว้กินรส แซ่บบ่อาจารย์หวัง
แซ่บแซ่บข่อยกินว่าเขาจนอิ่มเลยไหม
อืม อืม โพดโพเนาะ
แก้วบองยังอยู่เด้อ
ซื้อไปดิ
บ่
เขาจะเอามาฝาก
เพิ่นนั่นเอาเพิ่นเอามาฝาก
ก็ดีแหละ
แก้วบวงกับสีนแห้งย่างๆด้วย
สีแหงกันยัง
นี่มันสิ้นแห่งเนาะ
สิ้นหมูสิ้นหมูแห้งสิ้นสิ้นหมูก็ <laughs> สิ้นหมูแดดเดียวมื้อนั้นก็บองปลาแดกยังๆอยู่
ป้ามันเป็นแนวอื่นหรือบ่
มันกินบ่ไหว
อืม
มันหลาย
อืมหาพี่น้องเนี่ย เขาคือจังเปิดไฟคือบ่เดือดบัดนี้
ประกันบานกันย่างๆด้วย ไม่ได้เปิดสวิตช์ตัวนั้น
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
ไก่มันเย็นเนี่ยเปียงมันร้อน
งานอาจารย์หวังว่ามันเย็นไหม
ว่าเบิ่งก้อยกุ้งข่อยนี่เปียง
ใช่
ปรุงใส่ปลาแดก
ปาด
ก้อยกุ้งใส่มะม่วง นี่ก็มะม่วงค่ะ
ปาดที่ก็ม่วง โอ้
แต่จะเลื่อนอาหารเนาะพ่อใหญ่หวัง
อืม
ก้อยกุ้ง กำเทปลาแดกบองบะม่วงข้าง
อืม
เออน่ะ
มองหน่อยไหม
กับแจ่วแม่นบ่
เมียนเนี่ยบัน จำกุ้งแล้ว
อืม
จะมาปลาแดกพร้อม
จำบองปลาแดกใส่บันนี่
อืม
มะม่วงใช่
โอ้ย
เช็ดเฉียวได้ไหม เออ เผ็ดป้า แซ่บบ่
พี่น้องก็สิอยากนำเด้เนาะ
มามามา
ก้อยกุ้งแหม
น้ำลายแตกแล้ว
ก้อยกุ้งกับบักม่วงกับแจ่วบองมันก็แซ่บแล้ว
กุ้งกัวไหมเนาะพี่น้องแซ่บๆ
ได้หันกับน้ำลายแตกเรื่องน้ำลายแตกน้ำหมกม่วง
เออบ่มะม่วง
วะเนี่ย
ก่อนนะ
อืม ส้มบ่ม่วงอะ
เอากัดให้ยัง
มันง่ายผสม
ส้มบ่
มันคือ
กรุบกรุบกรุบกริบเนาะ
มันจะกลมกล่อมคือเมียงเลย
อืม
แต่จำกับปลาแดกบองกับบักม่วงกระแทบ
เนาะ
แม่นบักม่วงหอมหินหินจ้ะ
มื้ออื่นผู้ใดมีเอามาฝากเรื่องม่วงน้อย
มื้ออื่นอยากกินอ่ำ ส้มหมูเนาะ ส้มหมูส้มงัวไปฮะ
อืม
พี่น้องจะเอามาฝากอยู่ดอกคิดว่า อืม พี่น้องที่อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ น้ำลายแตกนำพู้นแหล้ว เพิ่น
เพิ่นมีบักม่วงกินหน่อยกินข้าวบ่ฮะ
บ่ บ่มีดอกมีแต่หมากม่วงแบบหมากม่วงฝรั่งแหม
เฮ้ยบักม่วง
มันบ่ค่อยส้มคือบ้านเราเด้อ
บักม่วงสามฤดูเตี่ยม่วงม่วงไหน
อืม มีแต่หมากม่วง
บักม่วงหน่อยธรรมชาติมันเนาะมันหอมเนาะ
อืมแม่นเขาเอิ้นม่วงกสเนาะ
อืม
อืมเหี่ยปากก็มีบัดนี้
กุ้งน้อยคือสิบ่มีคือเพิ่นสิมีแต่กุ้งกำกำไง
อืม
เอากุ้งกำกำเฮ็ดก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
เจ๊ล้มปากบ่ล่ะ
ก็กินหลายๆคำเฮ็ดคำนี้ได้จ้ะ
โอ้โอ้โอ้อืม อืมโพดโพดเนาะพู้น ว่าแต่เพิ่นได้กินเพิ่นยิ้มปุ้ยๆได้
แซ่บมึงเฮ้ยยังคือเขาข่อยมาสองเท่
ฮะ
กินมันคือข่อยว่ามัน
บ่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  กินโลดข้อยกินนี่ข้อยอยากกินนี่ แต่ว่าข้อยสิอิ่มแล้วล่ะ เป็นจั่งใดยายดูกทางพู้น
พออยู่แล้ว
อืม
แซ่บทั้งฮ้อน
อืม
เฮาบ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
เนาะ
แม่น บ่ได้กินโดนแล้ว
จะว่าคิดอยากเนาะ
โคโควิดรอบสองมานี่บ่ทันได้กินอยู่
อืม
มันมีหลอดสาม
มักอีหลีเนาะก้อยกุ้งกับม่วงเนาะ
มากำลังมีแล้ว
อยู่ไส
รอบสามมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาอีกแล้ว
อยู่ไส
มันคือสะเกตก็มุกอาหาร
บางหันเขาบ่มีบ่แม่น
มุก
อืม
ศรีสะเกษ
อืม
บางหันเขาบ่มีบ่แม่น
อืม
ฮะ
บางหันเขาบ่เป็น
อืม
บางแข้ง จักร้อยจ้ะวะ พี่พ่อพันธุ์เหรอ
อืม
หม้องตลาดอันนั้นล่ะ
เออบ่อนตลาดพุ่นเบิดแล้ว มันตลาดแค่ยัง
แต่แต่เว้นแต่กรรมล่ะ
แม่น
อืมไปเล่นฮอดมื้อใดเฮาก็เล่นไป
ฮอดไสก็ฮอดหันละ
อืม ฮอดไสก็ฮอดหั้นล่ะบ่เป็นแต่เฮาดอก
อืม
เนาะ
แม่น
แม่น
เขาคือกันล่ะ
ฮอดไสก็ฮอดหันละ
อืม สแต็กลงไปเฮา
มื้อนั้นว่าอ้วนใส่ชุดบ่ได้มันว่าเด้
โอ้ย กำลังกินก็มาเว้าสกัดกันนี่ก็ได้
ยากเอา
มันสิย่อยอยู่ดอกโอ้มันสิบกอยู่ดอกมื้ออื่นนั่นน่ะ
แม่แม่เผา มักน้ำตะมัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอิ้นแม่เผาเกินแม่เผาเอ้ย
มันเออเออเอาเอา
แม่เผา
อืม
มาเด้อมาเด้อ
เออ เพิ่นหุ่นดีแล้วเพิ่นบ่กินข้าว
มาเด้อมาเด้อนี่แซ่บแซ่บ
เจ้
เดี๋ยว
เด้
เดี๋ยวเขาก็ว่า
เล่าบ่กินข้าวติ
เดี๋ยวเขาก็ว่าโอ้ยอั่น บ่แม่นหมักน้ำใส่สูทก็ <laughs> มุนหลุดจุดหลุดจุด <laughs>
<laughs>
ประซุมมื้อนั้นนะ
แม่เผาจัดตาย
อืม
มาเบิ่งอันนี้ แก้วห่อนแซ่บแซ่บ
อืม อืม
มาเด้อมาเด้อ
อืม
เพิ่นสิว่านะเพิ่นยังเพิ่นคือได้ไปโพพุ่นสิว่าเนาะ
มันบ่ไกลเนาะข้าวเอากิโลประมาณ
มันบ่ไกลดอกจากวันแพงมา
ยี่สิบนาทีฮอดไหม บ่ไกลบ่ไกล โอ้ว่าคันจมูก ออกมาเด้อพี่น้องเด้อ จานหวังคือจอดแล้ววะ
กินข้าว
เอาสิอิ่มเนาะ
อืม
จักอย่าง
ก็กินข้าว ก็กินข้าวไหมอันนี้ก็กินข้าวก็
เจ้าเอาเนี่ยใส่นี่อั่น
เบิดถ้วยหนึงแล้วก็กินหมักม่วง
เอาเนี่ยใส่นี่เครื่องโลยังบ่ทันได้หมดอยู่
กับปลาแดกบอง
มันน่ะซื้อมาฮอดโลครึ่ง
เอ้ยให้ไอ้
เอาลงเอาเอาลงใส่อีก
ไว้ให้ไอ้นั้นมันกินมื้อแลงซื้อหยังเกาะ
แรก
ไอ้ชายบ่ ไปโรงเรียนบ่เนี่ย
ใช่ ไป ไปโรงเรียนแล้ว
อืม
มันมันจักหน่อยก็เลิกอยู่เขาไปกิน
เขาเจ้าเขาปัดฉิมเด้มื้อนี้
มันอยู่มอใดล่ะ
มสี่
อืม
ถึงมาหาได้บ่เนี่ย
เวลาเจ้าไปเฮ็ดงานไผเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก็กินเฮ็ดเองบ่
นี่เด้
อืม
น่ะ
กินน้ำนาเดี๋ยว อืม ขอยอมแพ้แล้ว
ฮะ
เอาที่ยอมแพ้ไว้แท
อ้าวคือว่าจั่งซั้น
้
เจ้ามือ
หืม
หลักฐาน
ยอมแพ้เลยอะ
ยอมแพ้ยังไว้แท้
ปกติเราบ่ค่อยยอมแพ้เดะ
แม่นกินออกรุ่นหมู่พุ่นแหล้ว
เออ ขอละอิ่มล่ะพอ
ก็สิแตกก็เจ้าตัว
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องแฟนแฟนแฟนลำมื้อนี้มื้อพักผ่อนนะครับวันสบายๆมื้ออื่นเฮาจังเบิ่งคลิปการเดินทางซ้ำว่าได้เดินทางไปนำมัน ไปลำนำพุ่นแล้ว น่าจะดู
แม่
ผู้ใดอยากอ่านติดตามซ้ำไปลำนำกับเบิ่งช่องกานต์ชัย ลั่าเพลินเด้อพี่น้องเด้อเห็นอาจารย์หวังซุมื้อล่ะบ่เห็นบ่ได้พระเอกช่องข้อย พระเอกช่องนะเนี่ย
พระเอกซ่องกันใส่เนาะคันบ่เห็นมันบ่มันมันบ่มันซ่องต่อกันใส่
อืม แมน
ไปตลาดมาหันคนกระทัก
เออ เอฟ ซี เด้อเขาว่า
ว่าว่าพ่อยี่หวังบ่มาที่เขาบ่ถามหาติ
ถามอยู่
เนี่ย
อืม
จะวางได
ก็ว่าเรา
น้องนั่นใครดึงมาสิ
เราไปสบายแล้วเขาว่า
เออ
อืมอืม
ไปห้วนมือล่มเลยไหมโอ้
เขาเจ้าแจกการ์ดบ่ใส่ได้บ่ยายก็ได้เก็อืมไปซ่องให้มันลอยเดียวฮะ
ได้บ่ไปก็ได้
อืมก็มันไก่บ่คือ
มาพี่น้องมา
ว่าเนี่ย
พญานวลเราก็บ่แม่นผู้ใดเนาะ
จานหวังยอมแพ้แล้วครับพี่น้อง
เขียนชื่ออีกว่านายทองใบมาเจียเหรอ
ผู้ใดเขียน
ต่อไปผู้ใดผู้เขียน
อ่ะขอบคุณพี่น้อง
ท่านได้ค่ะ
พอกันคลิปหน้าอาจารย์หวังอันล่าพี่น้องแน่
ว่ากันเด้อพี่น้องคลิปหน้าฮื้อมืออื่นพลามืออื่นไปล่ำจังพ่อกัน
มืออื่นมืออื่น พอกัน
ระยะการเดินทาง
อ่า
ไปบันเหลี่ยมมืออื่นพี่น้อง
แมน อุดร
อุดรมืออื่นจังพ่อกันรอบจังหาดบริเวณที่พลา
อ่าเอาเอาบ๊ายบายครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
บายบายครับพี่น้องมากินข้าวเที่ยงเนี่ยน้ำกันมื้อนี้
สวัสดี
เฒ่ากันใส่เพิ่นมา
อืม
หาก็เลยมีมีแนวต้อนรับครับสู่เพิ่น
อืม
เพิ่นว่าไปพุ่นมาพี่กินข้าว
อืม
ไปพุ่น
คุณกินเหล้า
ไปพุ่นพ่อผู้เฒ่ามาพี่ดมกระป๋อง
<laughs> อ่าบ๊ายบายครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ